วันนี้มาแต่งกิ่งในเรื่องรอกดูแลหนูเป็นการถู เป็นการถูนะเป็นเรียวเป็นราเป็นอะไร แต่ละกิ่งแต่ละแน่นี่เห็นไหม ไอ้ยาช่วยจังน่าจะพาไปติดวัวผมนะ นี่เห็นไหมไม่มีอะไรเลยครับวันนี้ครูวัดครูเกษตรนะครับมา เยี่ยมชมแปลงนะครับซึ่งจริงๆแปลงนี้เนี่ย เป็น มันต่ำสาที่นั่นนะที่มันลงไปวัว เล่เรียวครับมันกวนนะครับเป็นครูวัดต่ำมันนี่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 ครับ นี่ค
นั่นน่ะยอดมันนะ
ือสิ่งที่มันเป็นปัญหา
ยอดมันตัดออกเตรียมโคกกันเลยนี่
กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน
พี่น้อย
ยอดนี่ออก
นะครับ
พี่น้อย
FC
ส่งกิ่งนั้นตัดออกดีไหม
นี่นะ
หน้าผีวะหน้าผีน้อยยังไง
นะครับเห็นแล้วก็
ไอ้ที่มันขึ้นแค่กับ
ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าลักษณะที่คาดการ
ฝั่งส่งกิ่งเยอะแยะเนี่ย
ฉีดยาในต้นทุเรียนอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าฉีดตรงวันเนี่ยไม่มีปัญหาตอนนี้มันเป็นอาหาร
กิ่งเดียวเลยกิ่ง กิ่งกับยอด
คือไม้ก็สักโถก็อย่างนี้
ของตัวเพลีย
ไม่ตัดออกได้นะ
กระโดดนะครับหรือว่าเพลียจักรจันทร์กิน
พอไปกิ่งเมียกันไม่ใช่กิ่ง
เป็นการถูบเลยแล่ที่แต่งช่วยไหม
เทียมกิ่งเทียม
วะมีกิ่งเทียมกิ่งเทแล้วทุกคนเรียน FC ครับ FC เข้าใจไหมกิ่งเทียมกิ่งเทใครเข้าใจคอมเมนต์มากันตอนเดียว นะมีทั้งกิ่งเทียมและกิ่งเทครับวันนี้ครูว่าครูวัดครูเกษตรนะครับเราเป็นเกษตรอินทรีย์ 100% แปลงนี้อีกหนึ่งแปลงครับ
จะตุ้งเข้า
ที่เราจะทำเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับที่เราจะใช้ความปลอดภัย ตั้งแต่เริ่มต้นของผู้ที่ใช้สินค้าในเรื่องของเกษตรอินทรีย์แล้วนะครับหลังจากนั้นสู้มือผู้บริโภคโดยความปลอดภัยนะครับแปลงหนึ่งที่พื้นที่ของตำบลเท่าเปาหมู่ที่ไหนตรงนี้นะว่า หมู่6ผู้ใหญ่ว่าหมู่6กับอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเดี๋ยวเรามาเจอกันครับครูวัดครูเกษตรกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของครูวัดครูเกษตรแล้วเราจะเจอกันครับสวัสดีครับ
ซาเบิร์ดมา